น้ำมันท่วมบ้านบ่
ไม่ท่วมหรอก
โอ้นี่นอนได้เลยเนี่ย เอาเสื่อมาปูนอน
โอ้จืน ฝนตก
อันนี้แฉะนะคะ น้ำทั้งนั้นเลย
นั่นแหละนอนไม่ได้หรอกจืน ฝนตก
เย็นตีนเลยอ่ะ
พาดูท่าวาสุกรหน่อยดิ ท่าวาสุกรมีหมูลอยมาสักตัวไหม
โอ้ยนี่พ่นสีเอานี่ ฮะ เอามาพ่นสีนี่
โอ้ยคนน้อยเถอะเว้ย กิจการ
อาหารพื้นบ้านนี่คืออาหารที่เทลงบนพื้น แล้วก็เขาจะกินอาหาร
ไม่เอา ไม่แวะหรอกท่าวาสุกร
ถ้าไอ้ กระจับ
ระวังรถเขาพังนะชนรถเขาพัง
จ่ายค่าเสียหาย
<laughs> จ่ายค่าเสียหายรถเขานะ สองแล้วเหรอ
โอ้ถึง 3แน่
โอ้ย ไวเนาะไอ้2 กิโลเนี่ย โอ้
ขวาขวา
โอ้ยเละเลยเว้ย 2 กิโลแล้ว
แต่ เที่ยง อันนี้เขาเรียกว่าเดินสาย
เดินสวย
สวยแล้ว
อ๋อ
ฝรั่งเขามีอะไรหมอนหมอ
เบอร์38เบอร์นี้เบอร์38
ไปเที่ยวแล้ว โอ้ปุ๋ย
คุณ
อ๋อปุ๋ยที่เขาแบบทำหล่นมาแล้ว
รถขนปูน
หนักเกิน
โอ้ยเหลือง
ขึ้นงอไม่ไหวเนี่ย
หงายท้องเลยอ่ะ
แต่คว่ำถ้าหงายมันก็รับน้ำ
หมอโตแสดงหมอโตก็ดูจากตรงไหนที่ว่า ทำจะพัน เหลืองไม่อยู่นะ
ดูรูป น้อยน้อยน้อย
ไม่น้อยหรอก
น้อย
ดูบันทึกทุกวัน รูปนั้นท่านยังไง
เดี๋ยวข้างหลังมันมีแพร
ครับ
ไอ้ดอกเหลืองนี่มันคงคล้ายๆปากแปร Complex Flower
เนี่ยนะโยดลงนั่นนะมันโยดแมวดึงแมวลงมา
บางทีหมอโตเขาโรแมนติกเหมือนกันนะร้องเพลง
ครับโรแมนติกฮะโรแมนติก
ร้องเพลง
ตอนวันเกิดร้องเพลง
<laughs> นามสกุลอะไรนะ
วาทีสาธุกิจ
อะ
วาทีสาธุกิจ
วาทีเนาะวาทีสาธกกิจ
ก็เขามีชื่อเสียงของประเทศไทย
สูบบุหรี่ คือรณรงค์เรื่องสูบบุหรี่ตัวแรก
ไม่มีหมอวัคซีนแล้วก็เงียบไปเลยนะ ที่มีคนมาจับเป็นเรื่องเป็นราว
เดี๋ยวแต่นี้เดี๋ยวโดนสอยเนี่ยเจอสายไฟเขาอ่ะ
มันมีโรค ปกครอง ไวเนี่ยต้นยาไอ้หางยุงเนี่ย ไวมากเลย
มันโตพ้น
มัน
สายไฟไปแล้ว
ตอนนั้นที่ตัดไอ้ต้นสำฉานี่ออก แล้วก็มาแทน
อ้าวบ่อปลาวาน
โอ้สโนมันขึ้น สโนขึ้นบังโพนเลยเว้ย
ใช้ยังอยู่ไหม
อยู่ ไถขึ้น
อยู่มันไม่เป็นไรเราแต่ใครบังมันก็ขึ้นช้าหน่อย ไม่บังมันก็ขึ้นสูง
มายลาบได้หรือเปล่า
นี่
สโนขึ้นแล้วนี่มายาราบก็มีอ่ะ
โซ่
เดี๋ยวสนุกมายลาบค่อยขึ้น
สู้กันสู้กัน สู้กัน
มายลาบมัน
เอ้ยเชียร์สโนเชีย
อันนั้นสู้อันนั้นสู้ไม่ได้อันนั้นน่ะตายหมดแล้ว
น้ำท่วมมัน
เชียร์สโนเชียร์สโน
นั่นต้นอะไร
เหลืองเหลืองไม่อยู่ นี่ก็เหลือง
ไปซ้ายไปขวา
โอ้นึกถึงเมืองอ่อนแล้ว
ได้3 โลพอดี แดดแรง
เป็นแดดด้วย
จริงๆเขาบอกว่าตากแดด 15-20 นาทีแล้วก็ยังพอ
เล่นแดดด้วยได้เมื่อยด้วย
ต้องพิงแดดตอนสายๆหน่อย
กลับไปเมื่อสายหน่อย
นี่ปลูกขึ้นใหม่สมัยก่อนนะต้องแดดอ่อน แดดอ่อนตอนเช้าจะดี
เราคนพบว่าคนที่เป็นดีมากเนี่ยจะมีภูมิต้านทานโรคสูง ก็ยังมีวิตามินดีแล้วอ่อนแอ
โอ้อ้อยมันแอบไปขึ้นตรงนั้น
เราครับ
เราหรืออ้อย
ไอ้นั่นไอ้ต้นไอ้นั่นน่ะต้นไอ้ไม้กวาดต้นไม้กวาดครับ
อ้าวดาวขยัน
แต่ดาวเขากินไม่เสียของคนผอมมากินเสียของ
<laughs> กินระบบตึงเนาะ
กินบ่ตึง กินเสียของ
กินเสียของกินระบบตึง
ผมได้รับรู้
<laughs>
สาธุสาธุ
ไปฉีดวัคซีน
อ๋อ
กำหนดฉีดกำหนดพอดี
อ้าวนี่โผล่มายังไงเนี่ย โผล่มายังไงคนนี้
พ่อครับราชการครับ
อ้าว
เดี๋ยวจะขออนุญาตยกสายออปติก หนี ระดับดำรถเนี่ยนะว่านั่นนะ ย้ายสถานีแม่มานี่แล้วเดี๋ยวดำฮะ
ไม่ได้รายงานพ่อครูเรื่องรถไฟ ที่ท่านบอก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ยกสายออปติกก่อน ต้นไม้มันเยอะต้นไม้มันลงมา
ท่านคะ อีโบมาไว้ที่นี่
ฮะ
อีโบ น้ำไหลลงข้างล่างเลย
ดู เรามาซ่อม
จอดอยู่ตรงเนี้ย
มันวิ่งมาได้ก็ดีแล้ว
ก็ลากมาครับ
ลากมา
โอ้ลากมาเหรอ
ลาก ยกท้าย
ผ่านฟ้าไปลากมา
ยกท้ายลากมา
ตั้งแต่เอามาจอดสงสัยต้องให้เอามาจอดที่คำบวร
น้ำไม่ท่วม
ไม่งั้นบังอาสนะสงฆ์
ว่ามันเข้าได้ที่เดียว
นี่ไงเขามีเส้นมีดอกครับมีกัน
อยู่ในคิดดีนะ
กด
เดี๋ยวลอง
โอ้โห ทีนี้
ดู
แน่นตั้งมันอยู่นะคะ
ต้องไม่ตาย ได้
โดนพายุหลายรอบแล้ว
ก็เนี่ย ได้ถึงไม้ร่มจะตั้งไม่ได้ยากอะไร
อยู่อะ
อะไรหรอกแบบนี้
อ๋อ
อยู่
มีหลายก้อนไม่ใช่ก้อนเดียวโน่นก็ใช่นั่นก็ใช่นั่น
น้ำหนักมันมากมัน ลมพัดที่หลังนั้นไม่เป็นไร
พายุหลายรอบ
ไม่เป็นไร
ผมบอกเด็กๆที่มาทุนกันบอกว่า ถ้าไม่ต้องทำอะไรแค่นี้อาตมาก็เอาแล้วล่ะอันนี้สวยแล้ว
นะคะนี่ไงคะ
แต่คิดว่าศิลปินเขาต้องทำได้สวยกว่านี้อยู่แล้ว
เมื่อวานเจ้าหินมา รอบแล้วนี่
แต่ว่าช่วงนี้ช่วงฝนนะผ่านฟ้าบอกว่ามันเอาขึ้นเอาลงยากก็จะทำ บางคน แต่ศิลปินก็จะทำตอนนี้เลย เอาเลย
คันมือ ศิลปินคันมือ
อารมณ์ก็
เอาเนี่ยว่าเบิดอัดแล้ว เบิดอัดแล้ว
ก็ต้องขุด
เดี๋ยวก็ต้องเอาหินมา
หลุมแล้วก็
เดี๋ยวก็หินมาวางนี่แหละวางขอบเนี่ย ตรงนี้ต้องหายไปเนี่ยไอ้นี่ไอ้ที่จอดรถนี่หายไป
เดี๋ยวต้องขุดอีก ใช่ต้องขุด
เนี่ยเขาเอามาเทเมื่อวาน เทขอบแล้วก็ต้องปิด
มัน
โอ้โหอันนี้
เพราะว่าจะทำจากท้าย
ลงมาหมดเลย
จะทำจากจะเริ่มจากนี้แต่ต้องผม
ทำจากหัว
ขึ้นเลย
โอ้ดอกมัน หนักนะครับ
ตอนแรกนึกว่า ภูเขาจะสูงประมาณนี้น่าจะทำ บนแนวคันเพื่อนดีแล้วเอาแบบนี้มาตั้งก็เสร็จ
จะเพิ่งไปคิดเลยมันจะออกมายังไงก็โอ้โห
ไม่หรอก หินตั้งเดี๋ยวก็ดินมาโปะอีกนั่นแหละก็ตามแบบเขานั่นแหละ
อย่าเพิ่งไปคิดเลย มันจะออกมาสำเร็จรูปเป็นยังไง ค่อยดูตอนจบ ยังไม่จบมันรู้ไม่ได้หรอก
ของคุณได้ลงมายืดหยุ่นครับบอกวางได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ทำไปโป๊ะไปทำไปโป๊ะไป ได้เท่าไหร่ก็ตรงนั้น
ก็ได้2 โล 7
2 โล 5
2 โล 5
2 โล 5ไม่ถึง3
แต่ก้อนใหญ่เนี่ยกระแทกเป็นตันๆมา
เดินกลับไปอีกรอบนึง
เดินกลับไปรอบหนึ่งได้5 โล
โอ้ไม่ไหวแล้ว คิดถึงเมืองอ่อน
อะไรทำอะไรปลูกผักชีเหรอ
ปลูกฟ้าทลายโจรเลย
ปลูกอะไรปลูกผักชีเหรอ
แล้วแต่จะคิด
โอ้ยแต่เบื้องเยอะเลย
เอาไอ้นี่มันเลี้ยงให้มันลง
เอากระเบื้องมาทำเป็นขอบ
ก็เรียกว่า ปั้นเขตแดน
ไม่จัดแจงมันก็รกอย่างเดียวแล้ว จัดแจงมันบ้างมันก็เป็นรูปเป็นร่างบ้าง
รถมาบดสองรอบแล้วนะ
<laughs>
บดจนมันละเอียดแล้ว
บดจนเดินไม่เจ็บแล้ว
มุมอยู่ที่นวดเท้าเลย
มุมถูกแบน
จะดิบเหยียบได้ให้สุ่มให้สุ่ม
นึกถึงบังออนแล้ว โอ้ กว้าง
เขาปุ่นนะมาจอดนะ
ในนี้ขาว
ขาวเลย พื้นสังเกตพื้นขาว
ตรงนี้ดำเลยตรงนี้บ้านดินดำ
ว่าขาวยังไงมันก็เหมือนเดิมค่ะเนี่ย
อ้อ
แต่ตรงนั้นไม่มีไฟ
เอา แม่เว้ย
พญาขึ้นไปก่อน
ฟ้าทลายโจรนี่ไง
พญาขึ้นไปก่อน
ป่าต้นทรายมาให้ค่ะ ให้ปลูกข้างบนค่ะ ป่าต้นทรายมาให้
อ๋อนี่เหรอ ฟ้าทำลายโจร
ฟ้าทำลายฟ้าทำลายโจร
ฟ้าทำลายโจรนึกสมัยที่ไปชุมนุม เขาเอาฟ้าทลายโจรนี่แหละแพ็คเป็นกระปุกแล้วแจกอ่ะ
แจก
บอกฟ้าทำลายโจร
ฟ้าทำลายโจร จันไดหรือเปล่าจันได
โจรจันได เสียงด่วนดีออกกำลังกาย
นักมวย นกออกจากรัง ญาติ
ตกใจ
นกน้อยนกน้อย บังอ่อน บังอ่อน นอน